อ๋อแล้ว Product ขายป่ะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ที่บอกว่าเออบอกว่าขาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KoGuStudio ครับผมอย่างที่เห็นกันไปเมื่อต้นคลิปนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำเอฟเฟกต์นินจานารูโตะเพื่อเอาไปใช้ในคลาสออนไลน์กันเลยครับผม ใช้ได้ยังว่าคลิปอะ โอเคครับตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงขั้นตอนการทำนะครับอันดับแรกเราต้องมีกล้องก่อนครับในกรณีผมอาจจะใช้เป็นกล้องเว็บแคมหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยใช้เป็นกล้องมือถือก็ได้ครับแต่ว่าต้องตั้งกล้องให้นิ่งๆนะครับแล้วก็พยายามถ่ายออกมาเนี่ยให้มัน smooth ที่สุดนะครับซึ่งคลิปที่เราจะถ่ายนะครับจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับโดยในคลิปส่วนแรกนะครับที่เราจะอัดเนี่ยเป็นคลิปก่อนที่เราใช้วิชาคามุยหายตัวนะครับก็คือเราจะอัดคลิปจากกล้องเว็บแคมเป็นมุมที่เรานั่งเรียนอย่างนี้นะครับเราก็ต้องทำท่าเป็นเราเนี่ยนั่งเรียนไปก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราทำท่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นท่าไล่คาถานารูโตะนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ทำไม่เป็นผมก็จะ แค่นี้พอนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ้งพอเราอยู่ท่านี้เสร็จนะครับผมให้เราลุกออกมาจากเก้าอี้ให้มันนิ่มที่สุดครับ ลุกออกไปนอกเฟรมนะครับซึ่งในกรณีนี้ผมจะใช้เป็นข้างใต้นะครับผมจะย่อลงไปอย่างนี้นะครับแล้วต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่ผมจะเพิ่มไปนะครับเพื่อให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นก็คือเก้าอี้หมุนนะครับจริงๆจะทำแบบเก้าอี้ไม่หมุนก็ได้แต่ว่าถ้าเราใส่เก้าอี้หมุนเข้าไปเนี่ยมันจะดูแบบ smooth แล้วก็สมจริงมากกว่านะครับผมก็จะนอนแล้วผมก็จะ จับขาเก้าอี้ไว้นะครับไม่อยากให้เก้าอี้เลื่อนแล้วก็หมุนอย่างนี้ครับ นี่ครับ ภาพมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับโอเคครับพอเราได้คลิปที่อัดเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการทำเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปทำใน After Effects กันเลยครับ โอเคครับหลังจากที่เราอัดเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปจะเป็นขั้นตอนในAdobe After Effects นะครับซึ่งผมจะมาสอนกันตั้งแต่เริ่มเลยนะครับอันดับแรกแค่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับกด Composition นะครับคลิกไปที่ New Composition นะครับในส่วนของขนาดเนี่ยผมใช้เป็น640 คูณ 360 พิกเซลนะครับเพราะว่าถ้าเราจะเอาคลิปวิดีโอไปเป็น Virtual Background ใน Zoom เนี่ยขนาดมันล็อกไว้แค่640 คูณ 360 นะครับถ้าใหญ่กว่านี้มันจะไม่ได้นะครับ frame rate ผมปรับเป็น 25 นะครับถ้าใครจะทำง่ายๆเนี่ยก็ปรับตามผมเลยครับกดโอเคลากคลิปลงมาใส่นะครับ ถ้ามันใหญ่ไปนะครับกด Short Key S บนคีย์บอร์ดนะครับ มันจะเป็นสเกลขึ้นมาแล้วก็ย่อนะครับแล้วก็ปรับให้มันพอดีกับขนาดจอนะครับอาจจะแบบใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านิดนึงไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าให้มีขอบดำหลุดมาในจอนะครับแล้วก็ลองขยับขยื่นเลื่อนๆดูนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะเปิด Original Footage ให้ดู1รอบนะครับเป็นยังไงทั้งหมดแบบไม่ตัดต่อนะครับเราดูกันเลย ตอนนี้ก็ใช้ท่าเสร็จแล้วนะ ผมก็จะค่อยๆลุกออกนะครับ แล้วก็ไปนั่งข้างใต้โต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็หมุนนะครับ ซึ่งอันนี้มันหมุนแล้วมัน ตัวเก้าอี้มันไม่ได้หันหน้าเข้ากล้องนะ ผมก็เลยพยายามหมุน หมุนอีก ผมจะหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะหมุนเรื่อยๆจนกว่าเก้าอี้อ่ะมันจะมาอยู่หน้ากล้อง มันจะทำให้เราเห็นว่าแบบ เราไม่อยู่หน้ากล้องหายไปแล้วจริงๆนะครับ ผมนั่งหมุนอยู่ประมาณ 3-4 รอบได้ โอเค หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเริ่มทำกัน อันดับแรกเราก็ต้องตัดส่วนที่เราไม่เอาก่อนนะครับ ผมก็จะตัดคลิปข้างหน้าออก คีย์ลัดในการตัดคลิปนะครับ กด Ctrl Shift แล้วก็ D นะครับผม แล้วเราก็ลบตรงนี้ออกนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาคลิปส่วนที่เราหมุนเก้าอี้รอบสุดท้ายนะครับ ผมก็จะตัดเหมือนเดิม มันคือช็อตนี้นะครับ ผมจะเอาตอนนี้ครับเก้าอี้กำลังหมุนพอดี Ctrl Shift D เหมือนกันครับ ตอนนี้คือเราตัดข้างหลังแล้วนะครับ เราจะเอาตรงกลางออกเราก็ต้องไปตัดข้างหน้าก็คือนี่ครับ พอเราไล่ขลาเสร็จปึ้ง เราก็ตัดคลิปเลยครับ เราลบตรงกลางออก โอเคครับ แล้วเราลากนะครับคลิป มาต่อกันอย่างนี้นะครับ ใส่ท่าฟับ ฟับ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 ชงประมาณนี้นะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้คือคุณมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนของการที่เราจะเอาเอฟเฟกต์ smoke มาใส่นะครับ โอเค ไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ครับ footage ของผมจะเป็นประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำให้จังหวะมันตรงนะครับ จังหวะที่เราปึ้งพุ่งท่าเสร็จนะครับ แล้วจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันช้านะครับ เรา เอาเมาส์ไปคลิกที่คลิปแล้วก็ คลิกขวากด time แล้วก็ time stretch นะครับ ใช้สัก 35 น่าจะ work นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันไม่เต็มจอเราก็อาจจะขยายให้มันเต็มจอได้นะครับ แล้วก็ปรับขยับอะไรนิดหน่อยอย่างนี้นะครับ นี่ดู นี่ครับผม อ่ะเราดูอย่างนี้มันก็เริ่มเนียนแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำให้มันสมจริงมากขึ้นกับการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปช่วยนะครับ เอฟเฟกต์ที่เราจะใช้อันที่ 1 ก็คือ tritone นะครับ เราก็พิมพ์ไปว่า tritone แล้วก็เลือกสีนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่ามันเป็นสีน้ำตาล ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวๆนะ เพราะว่า ควันในเรื่องจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างสีออกไปทางขาวนะครับ มันยังติดน้ำตาลอยู่ผมจะเปลี่ยนไปทางขาวๆเลยนะครับ นี่มันก็จะดูดีขึ้นนะครับเป็นสีขาวแล้วต่อไปนะครับ ผมจะใส่เบลอนะครับ เพื่อ ไม่ต้องการให้มันเห็นเศษดินตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น Gaussian Blur นะครับ ธรรมดาเลย แล้วจากนั้นเราก็ปรับขึ้นนะครับ ให้มันไม่เห็นว่ามันเป็นฝุ่นควันเรามาดูคลิปกันครับ ฟุ้ง มันก็จะดูเนียนมากขึ้นแล้วนะสำหรับคลิปการหายตัวแบบนารูโตะนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการทำใน After Effects ครับผม
อ๋อแล้ว Product ขายบ้างคะ ที่เป็นอุปกรณ์บอกว่าเออบอกว่าขาย
Product อะครับ
พอผมใช้คามุยเสร็จนะครับ reaction ของเพื่อนๆนะครับ ปรากฏว่า ไม่มีใครสนใจกูเลยครับ ไม่มีใครรู้ด้วยว่าผมหายไปจากคลาส แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้แล้วก็ได้ฝึก skill การตัดต่อแบบง่ายๆ เอาไปใช้ในชีวิตจริงนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราทำคลิป fail ๆหรือว่าคลิปอะไรอย่างนี้ออกมาอีกนะครับผมและยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับคามุย